ซิวสดน้ำนะครับ นี่เพื่อนๆ
วันนี้มีความสุข ตามภาษาคนแก่คนเฒ่า อืม แค่นี้เราก็เรียก <laughs> คลิปนี้มันยาวไปแล้วล่ะขอบคุณค่ะ กินอิ่มนอนหลับก็เรียกว่าความสุข คลิป
นี่แต่ของคนตายายจะกินจะจีกัน
ข้าวแบบหวานๆอร่อยอร่อยก็ หมกปลาซิวเค็มในการไม่กินให้พ่อบ้านกินคนเดียว สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้กินกับพ่อบ้าน พ่อบ้านไม่ได้ไป กินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นก็ส้มตำ
หมูทอด
สวัสดีค่ะ มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้กินกับพ่อบ้าน พ่อบ้านไม่ได้ไป เดี๋ยว กินอิ่มนอนหลับก็เรียกว่าความสุข คลิป
โอ้โหสุดยอดเลยแข็ง
อืม
กินอยู่สามวันก็ไม่หมด หมดปลาซิว หลานมาก็เรียกหลานให้หลานช่วยกินยังไม่หมดอีก นี่แต่ของคนตายายจะกินจะจีกัน
ข้าวแบบหวานๆอร่อยอร่อยก็ ป้อนแม่สัน
กินอยู่สามวันก็ไม่หมด หมดปลาซิว หลานมาก็เรียกหลานให้หลานช่วยกินยังไม่หมดอีก
เนื้อของอร่อย
ไม่น่า มันถึงไม่หมดสักที ก็มันกินคำใหญ่คำโตไม่ได้ มันเค็ม
ยอมเหรอ
ต้องกินทีละตัวทีละตัว พอ
หวานจะไม่มีอ่ะ ทำงาน
หมกปลาซิวอร่อยอร่อยนะครับมามาเพื่อนๆเอ้ย กินข้าวเย็นกันรู้แล้วหลานก็อิ่มไปแล้ว
สองคนตายาย เดี๋ยวยังไม่หมดเลยแต่มันติดคอ
ซิวสดน้ำนะครับ เพื่อนๆ
อืม
หมกปลาที่กับของคนตายายกระจุยกระจีกัน
ข้าวแบบหวานๆอร่อยอร่อยก็ หมกปลาซิวเค็มยายการไม่กินให้พ่อบ้านกินคนเดียว
เต็ม ต้องกินทีละตัวทีละตัว พอ หมกปลา
กินอิ่มนอนหลับก็เรียกว่าความสุข คลิป
หมกปลา
อันไหนอร่อยยายการถึงจะกิน ไหนของอร่อย
ไม่น่า มันถึงไม่หมดสักที ก็มันกินคำใหญ่คำโตไม่ได้
ยอม อันไหนอร่อยยายการถึงจะกิน เดี๋ยวยังไม่หมดเลยแต่มันติดคอ การป้อนกันเลย วันนี้ไม่รู้
แต่ของคนตายายกระจุยกระจีกัน
ข้าวแบบหวานๆอร่อยอร่อยก็
หมกปลา
คลิปนี้มันยาวไปแล้วล่ะขอบคุณค่ะ
กินอยู่สามวันก็ไม่หมด หมกปลาซิว หลานมาก็เรียกหลานให้หลานช่วยกินยังไม่หมดอีก ซิวสดน้ำนะครับ เพื่อนๆ ซิวสดน้ำนะครับ เพื่อนๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่หมดเลยเดี๋ยวมันติดคอ วันนี้มีความสุข ทำภาษาคนแก่คนเฒ่า อืม แค่นี้เราก็เรียกว่าความสุขแล้วล่ะ เนาะเพื่อนๆ จะอิ่มข้าวหรือจะอิ่มความหวาน วันนี้มีความสุข ทำภาษาคนแก่คนเฒ่า อืม แค่นี้เราก็เรียก เดี๋ยวยังไม่หมดเลยเดี๋ยวมันติดคอ เดี๋ยว กินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นก็ส้มตำ
หมูทอด ข้าวก็อิ่มหวานก็มา
อืม อืม จะอิ่มข้าวหรือจะอิ่มความหวาน กินกระหนุงกระหนิงก็จะยาวหน่อยนิดนึง เนี่ยเนาะ วันนี้มีความสุข ทำภาษาคนแก่คนเฒ่า อืม แค่นี้เราก็เรียกเนื้อของอร่อย
ไม่น่า มันถึงไม่หมดสักที ก็มันกินคำใหญ่คำโตไม่ได้
ยอม วันนี้มีความสุข ทำภาษาคนแก่คนเฒ่า อืม แค่นี้เราก็เรียก
ข้าวก็อิ่มหวานก็มา
อืม อืม เดี๋ยว
แล้วก็ของคนตายายกระจุยกระจีกัน
ข้าวแบบหวานๆอร่อยอร่อยก็ เนื้อของอร่อย
ไม่น่า มันถึงไม่หมดสักที ก็มันกินคำใหญ่คำโตไม่ได้
ยอม หวานจะไม่มีอ่ะ อันไหนอร่อยยายการถึงจะกิน กินอิ่มนอนหลับก็เรียกว่าความสุข คลิป
หมกปลาซิวอร่อยอร่อยนะครับมามาเพื่อนๆเอ้ย กินข้าวเย็นกันลุงและหลานก็อิ่มไปแล้ว
สองคนตายาย หวานจะไม่มีอ่ะ
หมกปลาซิวอร่อยอร่อยนะครับมามาเพื่อนๆเอ้ย กินข้าวเย็นกันลุงและหลานก็อิ่มไปแล้ว
สองคนตายาย เดี๋ยวยังไม่หมดเลยเดี๋ยวมันติดคอ
ซิวสดน้ำนะครับ อืมเพื่อนๆ